โอเคครับ ก็ขออภัยครับพอดีโปรแกรมมันปิดตัวเองไปนะโปรแกรมอัดนะฮะปิดตัวเองไปนะครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราทำการสร้างตัวเพจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ สามารถทำการไปขยับเข้าไปแปะได้นะครับ ก็กระบวนการนี้เนี่ยนะครับ จริงๆเพจก็จะอยู่ที่ตัว รูปด้านเนี่ยนะฮะถ้าเกิดใครมองไม่เห็นก็ สามารถใช้marquee ครอบนะครับ แล้วก็ใช้ ม็อบนะครับ กด Ctrl A นะฮะมันก็จะ มองเห็นอยู่นะ เนื่องจากว่าเพจเราทำมาบางมากนะฮะ ก็ใช้การ drag นะครับ เข้าไปแปะมันประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็แปะไปที่แผ่นมันนะ เวลาแปะก็เอาเมาส์ไปวางไว้ตามมุมมันด้วยนะฮะอย่างเงี้ย Ctrl D dog นะฮะ แล้วก็จิ้มที่มุมมันอย่างเงี้ย แล้วก็ขยับเข้าไปแปะนะครับ อันนี้ก็แปะที่มุมมัน อันนี้จะยาวดึงยาวไปนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เราสามารถทำการ save ตัว plate กับตัวที่เป็นลักษณะของตัว truss นะฮะ อย่างเช่น 2 อันนี้เป็น Object เดียวกันนะฮะ เราก็ไปที่คำสั่งไฟล์นะฮะ Library and Object Save Selection as นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Object อีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะทำการใส่เพจเข้าไปให้เราด้วยนะครับเช่นเดี๋ยวผมตั้งชื่อว่า A1 ให้ดูแล้วกันนะฮะ จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับว่าให้ใส่เพจลงไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะ ทำให้เวลาเรากะระยะ truss อะไรต่างๆเนี่ยมันจะยากนะครับ ผมแนะนำว่าไปเขียนเป็น detail หรืออะไรเงี้ยภายหลังจะดีกว่า นะครับ เนี่ยครับเวลาเราใช้งานมันก็คล้ายๆเดิมนะฮะก็เลือก truss ตัวที่มันมีเพจของเราที่ชื่อ A1 นะฮะเอามาใช้งาน นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใน3มิตินะฮะ โอเคนะครับ เนี่ยมันก็จะมีตัวเพจให้เราด้วยประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมใช้ truss ตัวเดิมแล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการใส่ในลักษณะของตัว truss ลงไป3ชิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาทำการสรุปปริมาณนะครับ การสรุปปริมาณก็อยู่ที่หัวข้อ Navigator นะครับ แล้วก็อยู่ที่ Object List นะฮะ ถ้าเราใช้งานมาบ่อยๆ ก็สามารถเลือก Show Navigator ให้ตัวแถบ Navigator ขึ้นมาค้างแบบนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่หัวข้อ Object List นะครับ ในส่วนของ Element นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมมี Element เป็น Object อยู่ 3 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสรุปปริมาณออกมา มันก็จะสรุปว่ามันมีตัว truss ตัว C 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ truss ตัว LR อีกนะครับ 2 ชิ้นนะครับ ก็ถัดมานะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่เรื่องราคาหรือว่าเงินเข้าไปให้มันนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่หัวข้อ Option ก่อนนะครับ เลือกตัว Property Manager นะครับ เพื่อทำการสร้างนะครับ สร้างเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเดี๋ยวเรากด new ขึ้นมาก่อนนะครับ new ด้านล่างนะครับ เราเลือกสร้างกลุ่มนะครับ อันนี้เราตั้งชื่อว่าโครง truss ละกันนะฮะโครง truss หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ ซึ่งในส่วนของโครง truss เนี่ยนะครับ มันก็เมื่อเราสร้างขึ้นมาใหม่เรียบร้อยเนี่ยนะครับ ตอนเรากด new ขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวเราสร้าง property เข้าไปนะครับ เป็นเรื่องของราคา นะครับจากนั้นก็ให้เรากด add เข้าไปในตัวโครง truss นะฮะ มันก็จะไปอยู่ในกลุ่มของโครง truss นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะใส่นะครับ เรื่องเกี่ยวกับราคานะฮะ ถ้าเราไม่มีเรื่องตัวแปรอื่น ๆ ใด ๆ นะครับ อย่างเช่นเราใส่ราคาเข้าไปเลยนะครับ ต่อ truss 1ตัวก็สามารถเลือกที่ number ได้ นะครับ ก็ อันนี้มันจะมีราคาให้เราใส่นะฮะ ก็ถ้าเกิดเป็นราคาตายตัวก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าราคาไม่ตายตัวสามารถปรับเปลี่ยนปรับแก้อะไรต่างๆเนี่ยแนะนำว่าเดี๋ยวไปใส่ในตัวงานก็ได้นะฮะ เช่นเดี๋ยวผมยังไม่ใส่แล้วกันนะ ผมใส่ไปที่0ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเราอยากได้พวกน็อตหรือว่าสกรูอะไรเงี้ยฮะ ก็สามารถ new ขึ้นมาใหม่ได้นะฮะ อย่างเช่นนี้ผมสร้างเป็น น็อตนะครับน็อต ต่างๆนะครับ ว่ามันใช้กี่ตัวต่อโครง truss ตัวนี้นะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะครับ อันนี้เลือกเป็น number เหมือนกันนะฮะ number เหมือนกัน ก็สมมุติว่า truss ในแต่ละตัว สมมติ truss ในแต่ละตัวนะ มันจำเป็นจะต้องใช้น็อตสมมติว่าประมาณสัก 8 ตัวแล้วกันนะฮะ ผมก็จะใส่ 8 ตัวลงไปก่อนนะครับ แต่ว่าแก้ไขภายหลังได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ เมื่อเรากดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการให้ตัวนี้มันลิงก์นะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมไปนิดนึงครับ เรายังไม่ได้ทำการ เลือกในลักษณะของตัวน็อตกับตัวราคาของเราเนี้ให้เป็นลิงก์กับตัว Object ของเราเลยนะครับ ก็ในที่นี้ก็สามารถเลือกกด edit แล้วก็ไปลิงก์ได้นะครับ ว่าเราจะใช้ลิงก์มันกับตัว หัวข้อไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเลือกกับของ ArchiCAD 22 Classification ละกันนะครับ โอเคนะครับ ตัว น็อต ก็เหมือนกันนะ ก็เลือกมาเป็น Custom แต่จะเลือก All ก็ได้นะแล้วแต่นะฮะ หรือว่าจะสร้างตัว Classification เพิ่มเติมที่หลังก็ได้นะฮะ สร้าง Classification ก็สามารถสร้างได้ในหัวข้อ Option นะครับ แล้วก็ Classification Manager นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดโอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็ ทำการลิงก์ตัวนี้นะครับ กับตัว งานของเรานะ ก็เดี๋ยวเราลิงก์เอาทีละตัวก็ได้นะ ก็กดให้มันวิ่งไปหาก่อนว่ามันคือตัวไหนนะครับ หลังจากนั้นก็มากดตรงหัวข้อ classification นะ เมื่อกี้ผมลิงก์เข้ากันกับ ArchiCAD classification นะครับ ก็เลือกเข้าไปนะครับหลังจากเลือกเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องหัวข้อนะครับ เมื่อกี้เราตั้งหัวข้อเรื่องโครง truss ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมฮะ ราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมใส่ราคาไปเป็น 10,000แล้วกันนะ ใช้น็อตเห็นไหมครับ มันจะให้เราใช้น็อต8ตัวนะครับ เป็น default ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นี้นะครับ สมมติว่าผมบอกว่า 1 ตัวเนี่ยใช้น็อตเป็น 16 ตัวนะครับ ผมก็ใส่ 16 ลงไป นะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ ส่วนตัวที่มันเป็นซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายกับขวาก็กลับไปดูที่ตัว Object มันนะ แต่ว่าเราจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรา อยากให้มันเลือกในงานก็สามารถมาเลือกอย่างนี้ก็ได้ เลือกใน 3 มิติก็ได้นะฮะ เลือกในแปลนก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมเลือกใน 3 มิติให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน นะครับ แล้วก็กด setting นะครับ เลือก classification เป็นตัว ArchiCAD classification นะครับ แล้วก็มาทำการใส่ราคาลงไปนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้สมมติตัวนี้เป็น 5,000 บาทแล้วกันเนาะ ใช้น็อตนี่ผมให้ใช้น็อต8ตัวนะครับ8ตัวหมายถึงต่อ1ชิ้นนะครับ ไม่ใช่ทั้ง2ชิ้นนะ อะไรจากนั้นก็กดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เวลาสมมุติว่าเราใช้ 3 ตัวนี้พร้อมกันบ่อยๆ ผมแนะนำว่าให้เรากรุ๊ปมันไว้นะ ก็เราก็กลับมาในแปลนในกรุ๊ปในแปลนก็ได้นะ เลือกคำสั่ง Object ครับ กด Ctrl A แล้วก็กด Ctrl G นะครับ Ctrl G Group นะครับ เพื่อทำการกรุ๊ปมันไว้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสรุปปริมาณออกมานะครับ ในเรื่องของราคานะครับ กลับไปดูที่หัวข้อ Navigator ที่เป็นตัว Object List อีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการดึงเรื่องราคาออกมานะครับ ให้เรากด Scheme Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Add Field เข้าไปนะฮะ เลือกมาที่หัวข้อ โครง truss นะครับ อยู่ในหัวข้อ Property นะครับ แล้วก็อยู่ที่หัวข้อโครง truss ของเรา อย่างเช่นเราอยากได้เรื่องราคาก็ดับเบิลคลิกเรื่องราคา หรือว่าอยากได้จำนวนน็อตก็ใส่จำนวนน็อตเข้าไปนะครับ เรื่องราคาถ้าเราอยากให้มัน sum ด้วยก็สามารถกดตรงด้านหลังนะครับ ให้กดให้มัน sum นะครับจากนั้นก็จริงๆ เรื่องไหนเราไม่ใช้งานก็ออกได้นะ อย่างเช่นระยะการติดตั้งหรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับสามารถเอาออกได้ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะ sum มาให้เรานะครับว่าอันนี้มีทั้งหมดราคาเท่าไหร่นะอย่างเช่นอันนี้มี 1 ชิ้นนะครับ 10,000นะครับนี่มี 2 ชิ้น 5,000 ก็รวมทั้งหมดก็เป็น 20,000นะครับ แล้วก็ตัวน็อตเดี๋ยวให้ลอง sum ตัวน็อตด้วยนะครับ ก็ไปที่ Object กด Setting อีกรอบหนึ่งนะครับ sum ตัวน็อตก็กดตัว E ด้านหลังนะครับ กดโอเคนะครับ มันก็จะบอกว่าใช้น็อตทั้งหมด 32 ตัวนั่นเอง นะครับ คราวนี้เราจะลองทำการ Copy ออกไปเยอะๆนะฮะ ก็เมื่อกี้เราผมได้ทำการกรุ๊ปมาแล้วใช่ไหมครับ ก็แนะนำว่าจริงๆ เราควรจะไปปรับแก้แปลนให้มันเลือกง่ายกว่านี้นะฮะ ผมก็ Copy ออกไป Ctrl D Doc Ctrl Alternate แล้วกันนะฮะ Copy ออกไปใช้งานเยอะๆอ๋อ อันนี้ลืมฮะ เอา Suspend Group ออกนะครับ ถ้าเกิดเราจะขยับไปทั้งกรุ๊ปนะฮะ Ctrl D Doc นะครับ Ctrl Alternate นะฮะ ผม Copy มาวางไว้ตาม span เสานะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูเรื่องราคานะครับ ก็ ดูใน3มิติก็จะได้ประมาณนี้นะฮะเราวางโครง truss แล้วลืมไปเสาหนึ่งนะครับ copy มาใหม่นะฮะ Ctrl D Doc Ctrl Alternate นะฮะ Copy ทีละเยอะๆนะ เมื่อเราได้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูในการสรุปปริมาณนะครับ ก็อยู่ที่หัวข้อ Object List เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะบอกว่ามี truss แบบที่เป็น center เนี่ยทั้งหมด 5 ตัวนะครับ แล้วก็ truss ที่เป็นแบบซ้ายขวานะครับ ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ แล้วก็ราคา นะครับ รวมทั้งหมดราคาเท่าไหร่ก็ดูจากด้านหลังได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใส่ตัว property เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันสามารถคิดราคาได้ จริงๆตัว property สามารถทำการสร้างสูตรได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะใช้การเผื่อหรือว่าคิดตามความยาวหรืออะไรต่างๆ ก็ได้ นะครับ ลองไปทำดูนะครับ